สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ อันนี้อยู่กันกับ Set 12 Server PBE นะครับ เข้ามาลองทดสอบกันหน่อยอาจจะ ping เล็กน้อยนะ แล้วก็อาจจะเล่นยังไม่ค่อยเป็นนะครับ ต้องขออภัยด้วย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย ระบบ Augment ยังคงอยู่ฮะ และก็เพิ่มเติมมี Augment ใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยอ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเป็น Witchcraft นะครับ มี 3 ตัวเลยฮะ แต่ Augment ที่เข้ากับทีมเท่าที่เห็นอาจจะเป็น Learning Spell นะครับ Augment เก่าที่ทำให้เราเนี่ยได้เก็บ AP ขึ้นเรื่อยๆฮะ เป็น Permanent นะครับ มาจัดมาฮะ และก็นี่ฮะ ระบบใหม่ที่เข้ามาจะเป็นเนี่ยครับ Charm นะครับ เมื่อพอเลือกใช้จะมีหลายราคาหลายแบบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนตัว1 cost ที่อยู่ใน bench นะครับ ให้กลายเป็นตัว2 cost เลยอะราคาศูนย์ทองจัดไปฮะ ออกมาเป็นซินด้าครับ เอามาเปิดผสานได้นะเป็นอินแคนเดอร์นะฮะ ก็จะได้รับพลังเวททั้งทีม 10 หน่วย แล้วก็ผู้ที่อยู่ในผสานตรงนี้เนี่ยจะเก็บ stack ตัวเองได้นะครับ สูงสุดก็ 40 เวลาโจมตี ส่วน Witchcraft ของเราที่เปิดมาฮะก็คือเหมือนกับเวลาไล่คาถาใส่ skill ใส่ศัตรูเนี่ยจะติดคำสาปไปด้วยครับ ขั้นแรกนี่คือลดเลือดของศัตรูไปเล็กน้อยฮะ ส่วนขั้นต่อๆไปก็จะเพิ่มคำสาปเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสามารถแพร่กระจายได้นะแต่คำสาปอยู่ได้แค่ 4 วินาทีนะครับ ถ้าศัตรูแบบตายก็จะแพร่กระจายไปให้ตัวอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมจัดทีม Witchcraft ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเล่นทีละผสานนะครับเพื่อเรียนรู้ตัวละครด้วย เพราะว่าหน้าตา skin อะไรมาใหม่หมดเลย เราจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันมันนะฮะ โอเคฮะ ตัวมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แต่เต็มที่ 8 ก็คือเราต้องหาตรา 2 อัน ถ้าอยากจะเล่น 8 นะ แต่จริงๆ แค่ 6 ก็เก่งแล้วนะ แค่ 6 ได้ 2 damage มา รอบนี้เดี๋ยวผมเก็บเงินสักนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะยังไม่ได้เปิดภาษาอะไรมากมาย ตัวก็ยังมีแต่1ดาวนะครับ ไอเทมก็ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร ได้แค่นาชอทูนะฮะ ไม่มีที่ถอดเหมือนในโหมด Celebrity 5 ปีนะฮะ ก็รอดูตัวมาก่อนฮะ ตัวมาแค่ไหนอะเดี๋ยวหยิบเชนมาครับ เอามาเปิดเป็นบาชั่นได้ดีครับ ก็ได้เกราะกันต้านเวททั้งทีมนะ ดูทรงไม่ได้เปิดแล้ว ผมเก็บตังค์20 ได้นะครับเนี่ย จัดเลย ตัวแบกของผมคิดไว้น่าจะเป็นฟิโอล่าเลยครับ มันจะเป็นตัว Witchcraft 4 บาท ไอเทมก็ประมาณ fighter ฮะ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นของแท้งไปก่อน มีเข็มขัด1อัน อาจจะเป็น Warmog ไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำไปไม่มีใครฝากไอเทมให้ได้นะ มาฮะเดี๋ยวเป็น Warmog ไปก่อนนะฮะเอามายืนก่อนแล้วกัน มี charm ฮะทำให้เรา reroll ตัวใน shop นะครับเป็นแชมเปี้ยน1บาทมาตัว1บาทเรายังไม่2เต็มไปหมดเลยฮะต้องเจอบ้างโอ้โหแล้ว1บาทผมไม่มีตัวที่จะเล่นเลยนะครับ มันจะมีโซเอีย Witchcraft ตัวที่4ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีฮะไม่มาแย่ว่ะ คือเรามีตัว3บาทแล้วนะครับเป็นนิโก้1บาทเป็นป๊อปปี้ฮะและ2บาทแคสซิโอเปีย1บาทอีก1ตัวยังไม่มีฮะแถมเจอนอมซี่โรรัวเลยให้ตายเถอะดวงไม่มีเลยฮะอ่ะตอนนี้ฮะทำ item tank ไปครับ damage อาจจะยังไม่ค่อยมีมากมายแถมยังไม่2ดาวกันเต็มไปหมดก็แพ้ยาวๆ ซินด้าฮะตัวที่2ครับเดี๋ยวเราลงเลเวลนะเมื่อกี้ไม่ได้ลงเลเวลเพราะว่าเก็บตังค์นะครับมัน30พอดีก็เลย delay สักรอบหนึ่งอ่ะ มันไม่มีโซอีเลย <laughs> จะได้เปิด4 Witchcraft นะครับอ่ะเอาเป็นเจสไปก่อนนะเจสได้ Shapeshifter นะครับ combo คู่กับดีโคฮะเวลาแปลงร่างก็ได้เลือดมากขึ้นหรือว่านี่ดีกว่านูนูฮะนูนูเราจะได้บาชั่นนะครับได้ทั้งทีมเอาได้ทั้งทีมดีกว่า รอบนี้ฮะเจออาลี item full มาเลยฮะด้านหน้าเหมือนจะเป็นตัวแท้งเนาะและมีเชวน่าฮะ2ดาวส่วนฝั่งเราไม่มี2ดาวเลยฮะ item ก็ Warmog อันเดียวน่าจะสู้ยากหน่อยแต่ก็นี่ครับนี่ damage Witchcraft ดีอยู่นะแคสซิโอเปียปะเหมือนว่าลูกกลมๆนี่หรือเปล่าครับที่จะเป็นเหมือนกับคำสาปนะเป็นลูกกลมๆลูกกลมๆรอบตัวเลยก็ส่งนี่ฮะส่งมาให้เพื่อนนะครับเพื่อนติดคำสาปไปเอาเป็นลูกกลมๆเนาะซึ่งจะโดนทุกครั้งเวลาที่แบบตัว Witchcraft ไล่ skill นะฮะ2ดาวครับซินด้าและโซอีมาแล้วนะครับเปิดเป็น4 Witchcraft ได้ละซินด้า2ดาวผมว่าน่าจะหยิบมาเล่นไปก่อนนะแม้ว่านูนูของเราจะช่วยแทงก็เถอะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าแนวหน้าไหวหรือเปล่า ส่วน item ฮะมองไว้ฟิโอราเลยครับก็จะได้ Hand of Justice มาละจะขาดเสื้อ1ตัวเอามาทำไททันฮะแล้วก็มีเป็น shop charm ที่ชื่อว่า Free Roller นะฮะก็คือจะเสีย2ทองในการได้รับแต้มสุ่ม2 reroll ก็คุ้มอยู่นะครับก็คุ้มอยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับก็ประหยัดไปได้2ทองฮะปกติเสียทีละ2ใช่ไหมจัดไป อ่ะมาโล นิล่าไม่ได้เล่น ไม่ใช่สายเลยอ่ะวูคองฮะวูคองไปกับใครก็ได้แล้วเจอเป็นเชนและก็ไม่เจอเลยฮะตัวที่เราเล่นไม่เจอเลยอ่ะ Witchcraft ใครเล่นบ้างเนี่ย เท่าที่ดูผมไม่เห็นคนเล่นเลยนะแต่ผมก็ไม่เจอเหมือนกันจะเอาแค่2ดาวแบบตัวต้นเกมสักหน่อย <laughs> อะไรก็ได้2ดาวไม่มีเลยฮะมีซินด้า2ดาวซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทีมเท่าไหร่ฮะอ่ะรอบนี้ฮะแน่นอนครับสู้ไม่ไหวฮะ item มันไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะผมจะไปทางฟิโอร่ามันจะเป็น item fighter ส่วน item เวทก็นู่นเลยมอร์กันหน้าตัว5บาทเลยครับตัวที่ถือได้ก็อาจจะเป็นซินด้าเนี่ยแหละแต่ก็ item ไม่ตรงอ่ะ Augment ที่ 2 นะฮะ มี 15 โกนาทีกับได้ Attack Speed 1%ครับ ก็น่าสนใจเพราะว่าต้องการเงินโอรีคอมอย่าเพิ่งรีเลย <laughs> ยังไม่คล่องยังไม่คล่อง ยังงงตัวอยู่นะ แถมไม่คุ้มด้วยนะครับ มันจะเละมากเลย อันนี้ Mentorship นะครับ ถ้าเราวางตัวไว้ใกล้ๆกับตัว High Cost เนาะจะเพิ่ม speed นะเอาตังค์ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงเลเวลหาตัวฟิโอรามานะฮะทำเป็น Witchcraft 6ให้ได้เร็วๆ อ่ะ ตอนนี้ใส่ chain ไปก่อนครับ เปิดเป็นบาชั่นนะครับ ทีมนี้ทีมหิมะมาเลยฮะ Frost นะมี Shapeshifter มาขั้นหนึ่งนะครับ มาคู่กับสเวนก็ได้ดิโก้บาร์2ดาวแล้วนะฮะ ข้างหลังนี่ก็ยิงฟรีหน่อยเข้าไปล้วงไม่ไหวฮะไชเวน่าก็มีโอ้โห รอบนี้เหมือนว่าจะแตกพ่ายครับ มันสู้ใครไม่ได้เลยหนึ่งดาวล้วนๆ ไอเทมทางเวทก็ไปไม่ได้ ไอเทมกายภาพก็ยังไม่มีตัวถือฮะ เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยตัว Witchcraft ไปไหนหมดครับผม ไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ดูหมดแล้วไม่มีเลยจริงๆ ทีมนี้ซูก้าคราฟเลยครับ ก็เป็นทำเค้กนะ ต่อ cake layer ฮะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆครับ มันก็เป็น comp เอาไว้เก็บตังค์ได้เล็กน้อยนะครับ แต่กว่าจะได้นี่คือนานอยู่ ต้องต่อถึง 7 ชั้นนะครับ นานมากๆเลย ลองเล่นละ แต่มันจะไม่มี comp รวยเหมือนเซตเก่าๆละ เหมือนจะไม่มีแบบ comp ที่มันต้องแพ้ต่อเนื่อง เก็บ stack เก็บเงินอะไรอย่างนี้นะ เหมือนจะไม่มีละ ก็มีอันนี้ครับมาช่วยทดแทนได้ฮะ แต่ก็ไม่ได้เก็บได้แบบรวดเร็วเท่าไหร่ ส่วนไอเทมฮะมีตะหลิวนะครับตะหลิวทำเป็น Witchcraft 8ได้นะครับ แต่ต้องใช้2 emblem เดี๋ยวผมไปหาเอาใน augment ถ้ามีโอกาสได้ทำนะฮะ ก็นี่ครับใช้ผ้าคลุมในการทำนะ โอเคก็เดี๋ยวเราทำเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่ลืมเนาะคิดว่าไม่มีคนเล่นเลยอ่ะมันน่าจะไปได้ที่ 6 ขั้นต่ำนะครับไป 6 ได้ก็ได้ True Damage ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็มี charm ครับที่ให้ Component Anvil ฮะราคา 8 ทองเลย ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไอเทมมันไม่ค่อยเข้าคู่เท่าไหร่อย่างนี้ก็ Hand of Justice ครับต้องการเสื้อมาทำไททันเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องหาตัว 4 บาทที่เป็น Witchcraft อีกหนึ่งตัวจะได้เปิดเป็น6 Witchcraft ได้มี True Damage ขึ้นมาอ่ะจัดไปฮะ Component Anvil 8 ทองขอเสื้อ 1 ตัว ไหนเสื้อก่อนแล้วไม่มีเสื้อไม่พอเนี่ย มันไปต่อไอเทมอะไรได้บ้างครับเนี่ย ไปไม่ถูกเลย อย่างดีก็ได้โชจินฮะ และโชจินแล้วไงต่อครับ red buff เหรอ เอาผ้าคลุมมาเป็นเดิมไหมโอ้โหดวงสุดยอด ตัวก็ไม่สองไอเทมที่ต้องการก็ไม่มีทีมนี้ก็3ดาวแล้วเหรอเวอร์วิกฮะ เรียบร้อย ดูดิ ตัวไม่ซ้ำเลยอะตัวไม่ซ้ำที่เราจะเล่นเลย มี2ดาวซีด้าตัวเดียวอะผมได้ Hand of Justice อย่างเดียวเลย ผมไปต่อไม่ได้เลย ไอเทมอะไรเนี่ย ได้แค่ red buff เอง อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย จบแล้วเนี่ย43แต้มแล้วเนี่ย ไม่มีตัวเล่นเลยครับ ไอเทมก็ไม่ตรงเลยครับ อะไรครับเนี่ย จะถึงไหมเนี่ยเวล8 <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย จากสนามปะสนาม Radiant Blessing เนี่ยฮะ เอาแล้ว Witchcraft ผม8ได้เลยครับเอาวะโอเคแม้ดวงจะไม่มีเรื่องตัวเรื่อง item แต่ได้ Witchcraft 8ก็โอเคนะฮะ Witchcraft 8เหมือนว่าจะค่อนข้างโหดหน่อยเสกเป็นกบทำ stun ได้นะเวลาโจมตีเวลา skill เข้าไปนะครับและเอฟเฟกของขั้นที่เหลือทั้ง3อันก็คือจะมารวมกันหมดเลยค่อนข้างดีอยู่เดี๋ยวลองดู ส่วน item ฮะตอนนี้ได้ Bloodthirst มาดีครับได้ Hand of Justice Caster 1ตัวและก็ได้ Dragon Claw มาฮะจากชาวใช้ได้1รอบซื้อมาในราคา2ทองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเวล8นะครับแปะวูคองไปขำๆก่อนนะวูคองนี้เล่นกับอะไรก็ได้เลยเพราะว่าตัวเป็น druid ครับอยู่คนเดียว stat ดีอยู่คนเดียวนะครับไม่ต้องพึ่งใครฮะก็เดี๋ยวไปเวล8ก่อนหาฟิโอรานะฮะวูคอง2ดาวอ่ะ2ดาวใช้ไปก่อนแคสซิโอเปียอีก1ตัวและ5บาทมาเป็นไดนาฮะอ่ะไดนาลงไปได้มาเป็นบาสซันเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปถึงขั้น2นะครับยังอยู่ที่3ตัวขั้น2ต้อง4ตัวอ่ะเดี๋ยวเราทำ item ก็ตอนนี้มันจะเป็น Hand of Justice Bloodthirst นะครับ2 item นี้มีเข็มขัด1อันยังไม่รู้ทำอะไรนีโก้ก็ item 2ชิ้นไปแล้วนะครับขาดแค่ตัว damage ยังไม่มีของเท่าไหร่ตอนนี้ Witchcraft 6ครับมี True Damage ขึ้นมาเวลา skill นะครับตัว Witchcraft จะทำ True Damage เสริมเข้าไปก็ช่วยได้พอสมควรนะครับเนี่ยฮะชนะเลยครับ Augment สุดท้ายฮะ Little Body ครับก็ได้ความเร็วมาให้ตัว4บาท5บาทครับขึ้นอยู่กับตัว1บาท2บาทนะก็น่าสนใจดีเดี๋ยวดูอื่นก่อนมีอันนี้ฮะ Duo Q ดีครับก็น่าสนใจดีเราจะได้มอร์กาน่ามาจะดีมากๆเลยจัดไปฮะสุ่มตัว5บาท2ตัวครับออกมาเป็น Briar ฮะก็ตัวนี้ Shapeshifter ได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวจัดไปเข้าคู่กับนิโคได้ฮะเปิดได้ขั้นหนึ่งแล้วก็ item มันจะเป็นของ fighter ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเอาจัดเลยจัดเลยจัดเลย Hand of Justice Butter นะครับ เดี๋ยว โอ้ของกินออกมาเต็มเลย bug หรือไง ปกติมันออกมาอย่างงี้ปะ มันออกมาอันเดียวไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวออกมา2อัน3อัน4อันเลยเหรอเนี่ย คือให้น้องกินแต่มันจะนี่ไงลดเลือดตัวเองนะและไม่ใช่อะไรครับเลือดเรายิ่งน้อยๆอยู่ <laughs> เลือดเรายิ่งน้อยๆอยู่โอ้โหแล้วออกมาแล้วผมเก็บ item ไม่ได้ดิรอบนี้ Witchcraft ไปแค่5ตัวเลยครับมัน bug นะครับปกติเนี่ยมันจะบอกออกมาแค่อันเดียวอันนี้มันโอ้โหออกมาเต็มเลยแล้วคือจะให้ผมลดเลือดตัวเองทำไมไหวไหมเนี่ยรอบนี้ฮะแตกไม่แตกครับอ่ะเข้าไปฮะ skill ได้ตีได้ดูดเลือดอยู่เลยครับแต่อาจจะขาดในเรื่องของการป้องกันมันจะมี2ทางเลือกฮะว่าจะดูดเลือดสู้ไปเลยโดยใช้ emblem ของ Witchcraft นะครับเวลาตีเราจะได้ damage แรงได้ดูดเลือดด้วยหรือว่าผมทำไททันให้ดีจริงๆว่าจะไปฟิโอล่านะนี่ฮะน้องแตกผมว่าผมอาจจะไปไททันดีกว่าถ้าไม่2ดาวยืนไม่ไหวแล้วผมใส่ดูดเลือดไป2อันแล้วนะครับไม่มีอะไรยืนเลยนอกจากว่าต้องทำ Shapeshifter ขั้น2ครับได้เลือดหน่อย อ่ะโอเคผมอาจจะต้องยอมเสียเลือด3ครับเพื่อแก้ bug ฮะ ให้กินไปครับเลือดตัว Little Legend เลยฮะหายไป3หน่วยเหลือแค่30ครับแล้วก็เก็บ item มาได้ Witchcraft Emblem มาเดี๋ยวให้ไดนาไปก่อนนะหรือว่าวูคองดีวูคองที่ใช้ชั่วคราวเลยฮะเป็นตัวให้ประสาน ผมว่าให้น้องไปน้องจะยืนไม่ไหวน้องต้องการของยืนนิดนึงโอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยเข็มขัดเต็มไปหมดอ่ะนิโคเอาไป item แบบสุดยอดมากเลยฮะแล้วก็2ดาวสักทีฮะนิโคฮะ
Neeko teach you a lesson.
ส่วนชามันนี้ครับจ่าย6ทองมีเวลา20วิมันจะสุ่มอัตโนมัติให้ทุกๆ2วินาทีนะครับเท่ากับว่ามันจะสุ่ม10ทีผมล็อกไว้ก่อนนะครับผมยังไม่อยากซื้อตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บตังค์รอบนึงเท่ากับว่ารอบต่อไปเราจะมีสุ่มฟรีฮะแต่ก็ไม่เชิงฟรีหรอกเราเสีย6ทองแต่ก็คือดีกว่าสุ่มเองนะครับอ่ะโอเคฮะ Briar ไหวไหมเดี๋ยวหาไททันให้ใส่ครับจริงๆเนี่ยถ้าอยากได้ damage ก็คือใส่ Witchcraft ไปจะได้ damage ที่ค่อนข้างดีได้ true damage ด้วยเนาะแต่ตอนนี้น้องต้องการอะไรยืนหน่อยฮะเพราะว่าตอนนี้ไม่2ดาวแล้วก็คือจะแตกแล้วฮะโอ้โหเจอสเวนและโดนหยุดเวลาครับจากโคโนฮะโคโนน่าจะ6นะครับหยุดไว้เล็กน้อยแต่ก็คือไม่มีตัวโคโนหลงเหลืออยู่แล้วฮะเรียบร้อยครับชนะไป ดู damage ไดอาน่าดิไม่มี item เลยนะแต่คือได้ damage ค่อนข้างดีมากๆอ่ะ Witchcraft 6เป็นอะไรที่โกงมากครับแล้วก็ Briar มาในวงล้อนะฮะถ้าไม่ได้ขอไททันเลยกันอ่ะเดี๋ยวเป็นไททันนะจะได้ยืนหน่อยตอนนี้แต้มน้อยขอตัวยื้อยืนหน่อยฮะ damage คือแบบตีไม่ได้ถ้าตายก่อน มาครับลองใช้ charm อันนี้ดูฮะจริงๆผมเคยลองใช้ละติดอย่างเดียวมัน delay ต้องรอเข้าเซิร์ฟจริงอ่ะจะสบายกว่านี้ฮะตอนนี้ ping มันเยอะมากเลย
Here goes everything.
234ก็ไม่ต้องทำอะไรมากฮะดึงอย่างเดียวฮะจังหวะนี้คามิลมาเอ้าแล้วผมดึงนาซัตแล้วนะเมื่อกี้ไม่เข้าตัวอับไลอาฮะ2ดาวสวยงามเอ้า เชนไม่เข้าอีกแล้ว นาซัตครับมาเพิ่มเติมฮะอีกหนึ่งตัวชัยวาน่าไม่ได้ดึงลาคานฟิโอล่ามาแล้วโอเคอ่ะหมดแล้วนะครับหมดเวลา อย่างน้อย Briar เราขึ้น2ดาวแล้วเลยครับแล้วก็ขนมก็คือมี4ชิ้นค้างๆอยู่นะฮะคือปกติเดี๋ยวมันจะออกมารอบละ1อันมันน่าจะ bug อะออกมาให้ผมเยอะเลยแต่ผมก็เลือดน้อยไง <laughs> จะให้กินก็ยังไงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเก็บตังค์นะครับตอนนี้เรามี5บาท2ดาวแล้วน่าจะสบายขึ้นหน่อยเสียอย่างเดียวฮะไม่ได้ใส่ emblem เข้าไปเป็นตัว Witchcraft นะอาจจะตีได้ไม่ได้โหดมากมายแต่ก็คือแค่นี้ก็เก่งละ โอเคฮะโอราฟไม่ได้ใช้ฮะวูคองไม่ได้เชื่อมอะไรอยากเอาออกมาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีตัวดีๆเข้าไปแทน <laughs> วูคองมันเป็นดวิดอะฮะไปอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมต้องหามอร์กาน่านะครับเพื่อไป8 Witchcraft เสกกบได้อ่ะผมว่าผมจะสุ่มนิดนึงนะให้ตัวมันแบบขึ้น2ดาวสักหน่อยตัวแนวหลังไม่2เลยอ่ะโซอีฮะเพิ่งจะ2ดาวเลยมี charm ครับเพิ่ม movement speed นะครับ 200% อันนี้ฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็น่าจะหมดแล้วฮะหมดเวลาด้วยอ่ะโอเคได้ดีโคมาเพิ่มอีกหนึ่งยืนกันเข้าไป <laughs> อยากได้มอร์กาน่าสุ่มหาแบบอยากได้มอร์กาน่าจริงๆจะได้8เลยนะฮะแต่ก็นะ rate เวล8อ่ะมันก็ไม่เยอะ <laughs> ต่อไม่ไหวแล้วจะตายเลือดเหลือ30อ่ะลองดูฮะรอบนี้รอดไม่รอดครับด้านหลังนี่ยิงกันฟรีๆเลยแต่ก็เข้าไปล้วงแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคฮะจบคลิปไปเก็บเงินเล็กๆน้อยๆตอนนี้น่าจะได้50เดี๋ยวเอาขายไม่ทันอีกดูคาม่าอยู่ฮะคาม่าเป็น Enchanter ฮะลงเป็นตัวต่อไปก็ได้แต่ไม่ลงก็ได้ไม่สำคัญขนาดนั้นฮะได้ AP ช่างมันเฮ้ฮะ item ตอนนี้ ของแท้งมันก็ได้กากอยแต่ถ้าได้กากอยจะเป็นนาชอทูไทมอร์กันน่างั้นก็เดี๋ยวมาเป็นกุนซูดีกว่าแล้วทำเป็นซันไฟนะครับลดฮิว ก็กุนซูเดี๋ยวให้มอร์กาน่าเนาะรอตัวมาฮะไม่รู้เมื่อไหร่ครับมาปุ๊บก็คือได้เลยได้8 Witchcraft เลย รอบนี้ฮะเจอกับ portal นะฮะประตูมิติที่สามารถสุ่มอะไรออกมาก็ได้ครับแม้กระทั่ง item เนี่ยฮะส่งออกมา2ชิ้นเลย item ตรงสายด้วยครับนั่นปูก็มาฮะปูมาช่วยทงช่วยแทงนะครับอ่ะไปแล้วฮะ Briar พุ่งเข้าไปแล้วฮะแปลงร่างเรียบร้อยครับ skill ทำงานแล้วก็ไปล้วงแนวหลังฮะโอเคเหมือนว่าจะทำงานได้ดีอยู่มีไททันช่วยยืนเล็กน้อยแถมตอนนี้2ดาวแล้วด้วยฮะก็เลยยาวไปอ่ะชนะไปครับ นีโคมาอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปที่เวล9เลยครับมันน่าจะลงตัวที่เวล9แล้วทำ Witchcraft 8ได้เนาะอ่ะอันนี้เป็น charm ที่ทำให้1ตัวฮะที่ไม่มี item นะครับได้รับ Unstable Treasure Chest 1อันนะครับเมื่อตายก็คือส่ง item ให้เพื่อนได้ บ้านนี้ก็ portal ฮะแต่ portal น่าจะเปิดมาเล็กน้อยครับมีเป็น mage มาพร้อมกับตรา emblem เนี่ยฮะอ่ะลองดูครับไหวไม่ไหวฮะพุ่งไปแล้วฮะแต่พุ่งไปตีตัวแท้งเฉยเลยครับไม่ตีตัวหลังฮะแต่ก็ยังพอไหวอยู่อ่ะไปหาตัวแนวหลังแล้วฮะแบบนี้เรียบร้อยครับ ใช้วาน่าเพิ่มเติมอีก1ตัวนะผมเก็บไว้ทำขั้น2ในเลเวลต่อไปนะครับผมจะขายเช่นแล้วก็เดี๋ยวทำเป็น Shapeshifter ขั้น2ครับเน้นไปทาง Briar ทีมนี้เป็นฟอร์สฮะและมีคาม่าด้านหลังเนาะส่วนคามิลที่เรามีอยู่ฮะคิดว่าไม่น่าจะได้ลงนะเดี๋ยวถ้าเราไป Shapeshifter ขั้น2ตัวสุดท้ายที่เราจะลงยังไงต้องเป็นตัวมอร์กาน่า Witchcraft นะครับมันจะลงตัวพอดีที่8ที่มันจะค่อนข้างเต็มนะถ้าจะเน้นภาษาลองดูฮะรอบนี้น้อง Briar เราจะไหวไม่ไหวฮะแล้วก็ไปถึงตัวคาม่าเรียบร้อยครับติด CC ไปเล็กน้อยแต่ก็ยังพอสู้ได้อะชนะไปครับ เอาวะ comeback กลับมาเป็นที่2ครับแล้วก็ไม่มีตราที่เราเล่นเลยอย่างดีก็ Warrior เนี่ยฮะไม่เป็นไรดีกว่าผมมาเป็นเจาะเกาะกายภาพแล้วกันนะครับได้ไดอาน่ามาด้วยรอลุ้น2ดาว แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันที่เลเวล9เลยครับทำเป็น Shapeshifter ขั้น2นะขายเชนทิ้งไปใส่มาเป็นนาซัตเลยก็ชาวนาฮะเอาให้นาซัตเลยกัน เสียดายครับไม่มีที่ถอดฮะ <laughs> อยากได้ที่ถอดจังเลยจะทุบไอเทมใหม่ก็ยังไงอยู่เดี๋ยวมันจะเละมากกว่าเดิมฮะรอบนี้ครับเจอกับฟอสนะครับเราเป็น4 Shapeshifter แล้วนะฮะก็ได้เลือดเยอะขึ้นเวลา skill นะอย่างนีโก้เนี่ยเลือดเบิ่มๆมาเลยน้อง Briar ก็เช่นกันฮะได้เลือดมาพอสมควรครับยืนรับความเสียหายได้เยอะมากขึ้นฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป มีชามาฮะได้1โกกับทีมได้รับ50 HP นะ1รอบอ่ะจัดไปครับไม่เสียตังค์ของฟรี นี่ยังไม่8 Witchcraft เลยนะครับยังโหดขนาดนี้เลยถ้า8นี่คือได้เสกกบเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์อันอื่นๆนะที่มีอยู่แล้วครับมันจะเพิ่มผลให้อีก 50 เปอร์นะในทุกๆ8วินาทีโหดขึ้นมาอีกนิดนึงครับโอ้โหรอบนี้น้อง Briar เราแตกว่ะเฮ้ยแย่แล้ว damage หายฮะเรียบร้อยครับผมจะแพ้ทีมนี้เหรอโอ้ต้องหามอร์กาน่าแล้วอ่ะมาทำ8แคสซิโอเปียฮะ2ดาวครับเพิ่งจะ2ดาวครับผมสุดยอดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวไปเวล10นะครับเราไปสุ่มรัวๆหามอร์กาน่าตัวสุดท้ายแล้วจะเป็น8 Witchcraft ครับ ไอเทมก็เดี๋ยวเอาเป็นของมอร์กาน่าเลยนะฮะตอนนี้เราได้กุนซูมาให้ละเดี๋ยวหาไอเทมเร่ง AP เนาะไปเวล10ครับสุ่มรัวๆอ้าวไดน่า2ดาวสวยฮะไดน่าจริงๆเก่งมากเลยนะยิ่งมี Witchcraft นี่ยิ่งเก่งเลยและก็ผมดึงมาเป็นชาไม่ได้ด้วยฮะ dummy ครับได้มา2อันแล้วไหนก่อนมอร์กาน่าขอมอร์กาน่าหน่อยฮะมอร์กาน่าไม่มีมีไบรอาฮะ ขอมอร์กาน่าตัว โอเคมาละก็นิโคเรา2ดาวเลยฮะน่าจะไม่ได้3ฮะตัวจะแตกนะเดี๋ยวเอาแค่2ดาวพอแล้วกันนะครับไปมอร์กาน่าครับแล้วก็มันมีฟิโอราที่ยังไม่2เช่นกันเพราะส่วนไอเทมตรงนี้ก็จะเป็น Deathcap แล้วกันฮะต้องทำให้มอร์กาน่าเนี่ยฆ่าศัตรูให้ได้นะครับถ้าฆ่าได้เนี่ยจะมีโอกาสได้ตัวศัตรูมาเป็นตัว1ดาวครับโอกาส 45% มั้งเท่าที่เช็คดูแล้ว dummy ดึงมาไม่ได้วางตำแหน่งไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่ถ้าไม่ดึงมันจะลกช่องฮะชามมันจะเกะกะฮะต้องดึงไปก่อนอ่ะรอบนี้ครับเจอทีมโคลนฮะชนะไปครับ และตอนนี้ก็เหลือ2ทีมสุดท้ายฮะทีมสุดท้ายที่เราเจอจะเป็นทีมฟอร์สนะครับทีมเมื่อสักครู่นี้แหละส่วนทีมซูกาเคนนี่หายไปแล้วฮะแล้วก็บอกกันหน้าเซตนี้เป็นตัวประมาณ fighter นะวางแบบระยะตี2ช่องอะผมนึกว่าตัว caster ไม่ได้เช็คเลยเพิ่งรู้เนี่ยไอเทมก็เลยแบบอย่างนี้มาเลย <laughs> มันก็ไม่แย่หรอกแต่มันจะตายง่ายครับคือตัว fighter ตัวตีระยะ2ช่องอย่างนี้มันควรจะมีอะไรช่วยดูดเลือดสักนิดหนึ่งฮะแต่ก็คือดีหน่อยมอร์กาน่าฮะเวลา skill ได้โล่อยู่นะเนี่ยครับป้องกันความเสียหายได้เล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เจอกับทีมฟอร์สนะครับเข้าไปล้วงแนวหลังอยู่โอเคชนะไปฮะเนี่ยผมได้ตัวไดอาน่ามาฟรีด้วยปะเนี่ยคือถ้ามอร์กาน่าฆ่าได้ครับมีโอกาสที่จะได้ตัวเขามาฮะฟรีๆเลยเนี่ยครับผมได้มาฟรีเลยโคตรเด็ดซินด้าว่าฆ่าได้เงินแล้วอันนี้คือได้ตัวมาทั้งตัวเลย สุดจริงครับนาซัตฮะยังไม่2ข้ามไปเฉยเลยฮะกะว่าจะจบแล้วแหละอ่ะกินไปซะเขาไม่แตกแล้วก็แตกครับวัดกันไปฮะรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่าปะวัดกันไปให้น้องกินลดเลือดตัวเองฮะแต่น้องก็คือจะได้ HP มานะครับอันละ150ให้กิน4ชิ้นก็คือ600นะฮะตอนนี้แต้มเหลือ3แต้ม2แต้มสุดท้ายจบแน่นอนรอบนี้แต่ไม่รู้ใครจบ Briar นี่คือจะตีแรงขึ้นตาม HP ที่เราแบบเหลือน้อยด้วยนะทำให้เวลาเรามี HP น้อยๆเนี่ยน้องจะตีได้แรงมากขึ้นนะครับก็เลยจัดเลยมาลองดูฮะรอบนี้รอบสุดท้ายโดนโยกไปฝั่งซ้ายครับสำหรับตัว3ดาวอย่างเวอร์วิกฮะแต่ก็สู้กับ Briar ไม่ได้ครับและติด stun ไปครับโดนเป็นกบเล็กน้อยฮะจาก skill ของแคสโอเปียฮะเรียบร้อยครับชนะไปโหไดอาน่าอันดับ2มาเลยนี่คือไดอาน่าไม่มี item นะถ้าไดอาน่ามี item อย่างไททันสักชิ้นดูดเลือดสักอันหนึ่งฮะ Bloodthirst ก็ได้ Hand of Justice ก็ดีนะคือแบบโอ้โหเป็นตัวแบกยืนได้ยาวเลยนะครับและตีเป็น True Damage ด้วยจาก emblem ของ Witchcraft นะอ่ะอยู่กันกับ8 Witchcraft นะครับจริงๆ6ก็เก่งแล้วแต่พอมี8ปุ๊บมันมี CC เพิ่มขึ้นมาเวลา skill เนี่ยจะเสกกบ2วินาทีนะฮะทำให้เวอร์วิกในช่วงท้ายๆนี่คือหมด Quicksilver ยืนนิ่งไปเลยไม่ได้ตีต่อซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็น PBE นะครับพอเข้าเซิร์ฟจริงอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกพอสมควรเลยอย่าง PBE ในคราวที่แล้วที่เป็นเซต11ผมเจอคินเด็ดแบบโหดๆครับพอมาเข้าเซิร์ฟจริงก็คือแบบโดน nerf ไปพอสมควรจนเล่นแทบไม่ไหวในช่วงแรกๆครับหลังๆก็ buff ขึ้นมาพอเล่นได้คู่กันนะอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับแรกๆอาจจะเห็นใน PBE โหดๆแต่เดี๋ยวพอเข้ามาจริงอาจจะมีการปรับ balance นะครับตรงนี้ก็คือเอาเข้ามาลองเล่นเข้ามาดูตัวเข้ามาดู skill ดูความแปลกใหม่ในเซต12นะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจน่าสนใจอย่างน้อยก็ดีกว่าออกกำลังกายตัวใหญ่ <laughs> อ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ